สวัสดีค่ะพ่อใหญ่สุรินทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังน้อมื้อนี้
เมนูย่างลิ้นครับมื้อนี้
อ่า โอ้ย่างลิ้น
แต่ว่าหมักแบบว่า
สูตรไหนคะ
สูตรหมักอีสานครับ
โอ้สูตรหมักอีสาน
ครับสูตรหมักอีสาน
สูตรบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ
สูตรบ้านเฮาแต่ว่ามี ไม้โจดนี่ ไม้โจดมาเฮ็ดไม้หีบไหมครับ
เออ เอ อไม่โจด
ครับมาเฮ็ดไม้หีบมาอัน
มาเฮ็ดไม้หีบ
ครับ แต่ว่าก็ เฮ็ดน้ำตกนะครับ
โอ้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 
ย่างน้ำตกครับ
อ่า
เฮาก็
ค่ะ
แบบอีสานบ้านเฮามื้อนี้มาเข้าค่ายครับ
มื้อนี้มาเข้าค่าย
ครับมื้อนี้มาเข้าค่ายครับ
ค่ายตชด
ครับ
ตชดอะไรนะวันนี้ค่าย
สูตรนี้บ่มีไผลอกเลียนแบบ
อ่า
แซ่บ
ก็เลยมี
นี่แหละครับ
เมนูเด็ดๆเนาะ
ครับ มีโน่มาครับมื้อนี้
เมนูรสเด็ดมา
ครับมีโน่รสเด็ดนะครับเด้อเบิ่งเด้อครับบ้านนี้
ค่ะ
แบบโอ้ย่างหอมครับ
อืม
มื้อนี้